พาพี่น้องมาใส่แห้วเห็นเนาะพี่น้อง พาข้าวโพดพี่น้อง นี่คือกลไกการทำงานของมันเนาะ เมื่อวานนี้จากที่ผมเห็นอันนี้เนาะ เห็นมันมากินกล้วยเนาะหอยมันกินกล้วยพี่น้อง ผมเลยเอากล้วยมาใส่ไปเนาะ กับมะละกอสุกเนาะ มื้อนี้ผมได้ หนูตัวหนึ่งเนาะผมเลยเอาหนูใส่ไว้พร้อมพี่น้อง เพื่อว่าเราได้ อันรุ่นอันนี้เขาเนาะ เห็นแดงเขาเนาะหรือจอนฟอนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ